Birthday you. HAPPY เอาสุชาวันเกิดนะคะขอให้ออกพปความสุขมากๆนะคะคิดในสมปรารถนาไปทุกอย่างนะคะให้คุณรักอวยพรนะมโคะก็ขอให้รวยขอให้มีคนรักอย่างนี้ตลอดไปขอให้มีคนรักมากเพิ่มขึ้น ขอให้ปอเตียขายดีๆนะครับสาธุไม่เป็นไรเวลได้จ๊ะ Happy birthday to you